Where'd you find this?
ไง อ๋อ
สองมือสองมือครับสองมือ ให้เห็นหน้าเห็นตัวด้วยครับ โอเค
อืม
ก็กล่าวสวัสดีครับ พบกับผม ช่องเล่นเกมเป็นชีวิตนะครับ วันนี้เราก็ได้ข่าวดีคือเราได้ชุด ของเด็ก ไว้ฝึกบอล ผมจะหยิบให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ก็ นี่ฮะผู้ใหญ่ใจดีแกบริจาคมาให้เป็นเสื้อของ ฟุตบอลไทยหรือว่า FBT นะฮะเห็นไหมฮะ FBT ฮะ FBT ฮะก็มีหลายไซส์นะฮะมี ไซส์ L ด้วย แต่อันนี้คือของเด็กโต <coughs> ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีฮะที่ นี่ครับ เยอะเลยฮะรับรองเด็กดีใจแน่นอนครับงานนี้เด็กเด็กก็คงต้องดีใจที่ว่าได้ชุดได้เสื้อผ้ามาฝึกฟุตบอล ผมก็ไม่รู้ว่าพี่หนุ่ยเขาจะให้เด็กเอาไว้ฝึก หรือว่า เอาไว้แข่งในอนาคตผมก็ไม่รู้ ต้องให้ครูหนุ่ยหรือพี่หนุ่ย มาคอยตัดสินว่า จะใช้แข่งหรือจะใช้ซ้อมดี ให้เด็กใช้ซ้อมก็ดี คือเราจะได้รู้ว่าเด็กคนไหนซ้อมกับเราใครมาบ้างไม่มาบ้าง ตอนนี้ช่วงนี้โควิดมันแรงก็ยังไม่ให้ออกไปซ้อมที่นอกสถานที่ ก็ให้ฝึกข้างทางด่วนไปก่อน คือฝึกระยะคือแบบสถานที่สั้นๆ ก็ฝึกความคล่องตัวให้แก่เขาไป แล้วก็ฝึกการแย่ง บังบอลแล้วก็มีสปีดทางตรงแข่งกัน เราช่วยเหลือเด็กได้เท่านี้นะครับ ผมว่าขอบพระคุณอย่างสูงครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีพี่ดำนะ แก ได้มอบเสื้อ สวยมากครับ มีคอปกด้วยเป็นของ FBT นะฮะ เราก็ดีใจอย่างยิ่งที่ อย่างน้อยยังมี ผู้ใหญ่ ที่ช่วยคอยสนับสนุนถือกล้องนิ่งๆสิครับถือกล้องนิ่งๆหน่อย โอเค นี่ก็มีไซส์ใหญ่ด้วยครับไซส์สำหรับเด็กโตม.1 ม.2 ก็ใส่ได้ครับ โอเคยังไงก็ ขอฝากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ยังเห็นคุณค่าแก่เด็กๆที่มาเล่นฟุตบอลเพื่อออกกำลังกายหรือว่าในอนาคตอาจจะมีแข่งนะครับ โอเคขอบคุณอย่างสูงในการรับชมคลิปของเราวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนช่องเล่นเกมชีวิต ไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับ กล่าวสวัสดีครับ พบกับผม ช่องเล่นเกมเป็นชีวิตครับ หลังจากที่ว่าอยู่บ้าน 4 วัน เล่นเกมหลบโควิด วันนี้ก็ได้กลับมาสอนเด็กอีกแล้ว วันนี้ก็จะฝึกให้เขา เลี้ยงหลบกลวย แล้วก็ การกระชากบอล ลูกหลอก แล้วก็แตะหนี เดี๋ยววันนี้ผมจะฝึกน้องๆเขา ตอนนี้เขากำลังวอร์มกันอยู่ วันนี้มามืดหน่อยครับ วันนี้มามืดหน่อย ก็จะฝึกน้องๆเขากำลังวอร์มกันอยู่ นะ วันนี้มาน้อย เพราะว่าโควิด โอเคจะเจอกันครับ ไอ้ตรงกลวย อ่ะเริ่ม กระชาก เลี้ยงออกมา เลี้ยงตรงกลวยเลี้ยงชากซ้ายหลอกไปถูกต้อง มา หลอกด้วยอย่าลืมมาขาซ้ายหลอกด้วย หลอกกลวยอ่ะมันไม่มีชีวิตหรอกแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องมีเป็นคนไป ผิดนะออยเอาใหม่ เอาให้ตรงกลวยแล้วหลอกขาซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเลย ขาซ้ายหลอก นั่นแหละถูกต้องทางนี้เหมือนกันให้ฝึกขาเดียวเอาขาซ้ายหลอกขาซ้ายหลอกไป นั่นแหละถูกต้อง โอเคนะครับ ซ้ายหลอก ดี ดีมาก เอาให้ตรงกลวยไม่งั้นเดี๋ยวมันชน คือเราเลี้ยงไม่ผ่านเขา เลี้ยงมาเลย ดี หลอกทีแล้วก็ชากไป ถูกต้อง หลอกเลย เดี๋ยวฝั่งนู้นให้ตรงกลวยหน่อย ฝั่งนี้ตรงกลวยแล้วใกล้หมดเวลาแล้วเหลือครึ่ง30 วิไป หลอก ดี ก็รุ่นนี้ก็ประมาณ ยังไม่13เลย โอเคใช้ได้ครับ อีกรอบหนึ่งลูกอีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายแล้วไป หลอกเลยดี โอเคได้เขาเรียกกระชากหลอก ใช้ขาซ้ายหลอกตรงทีแล้วก็ชากบอลหนี โอเคพักได้ลูก ก็ วิ่งกระชากบอลแป๊บนึง
เอาอีก20เร็ว ทำนี่มันง่ายเอา60ไปเลย
ได้ปั่นจักรยานนะ
ทำไรแบบ
20แล้วเหรอ เองก็เด็กสูงไงเดียว
30แล้ว
โอเค ไป อะไรเอียงอะดีแล้ว ถ้าเอียงดีแล้วมึงได้ต้านไว้ไง เร็วเร็ว ไปเร็วเร็วไป20เอาเลย ท่าเยอะมึงก็จะกล้ามขาเยอะ
ช่วงนี้ไปเตะที่อื่นไม่ได้ ก็ฝึกข้างทางด่วนไปก่อน
เอาอีก20 เร็ว
เพราะว่า งดฝึก
เริ่ม
นอกสถานที่ เพราะโควิด
เด็กขาตึงไว้อย่าไปโอ
ก็เลยฝึกที่นี่ก่อน
กูเริ่มปวดไอโอแล้วเพราะขาทำยังไงขาก็ไม่เคยดีอ่ะ โดยครับว่ามันน้อยออกกำลังกาย ผ่านแน่เลยกูเนี่ย ไม่อยากผ่านต้องเป็นเฮ้ย20แล้ว
ตั้งก่อนตั้งเลยเล็กไปเลยตั้งเลยตั้งเลย
เด็กก็แล้ว
หลังรอก่อนรอหนึ่งครั้งโอเคใช่ถูกต้องจ่ายเพื่อน
ดีแล้วก็วางไว้อ่ะ
เยี่ยมครับ
ตอนไปไปดิ
เอาพี่ไม่ตอบเลยตอนนั้น
เดี๋ยวเอกล้องดูให้ดูแล้วก็ไปต่อหลังเลย
อ๋อแล้ว
หลอกด้วยอย่าลืมหลอกด้วยอย่าลืมหลอกกลวยด้วยหลอก
นี่แหละเดี๋ยว
เยี่ยม คิมแจ๋ว
จะมีพลังมากกว่าเดิมหน่อยนึง
หลอกด้วยออย นี่อย่างนี้ครับกระชากหลอกหนึ่งทีใช้ขาซ้ายหลอกใช้ขาซ้ายหลอก
พี่หนุ่ยเรากลับ ทำไมเขา
โอ้ยหยิบมาดิ
โตใช้ขาซ้ายหลอกจิ้มออกข้างไป
ไอ้โต้ได้ผิดฝั่งอ่ะ
ไม่เป็นไรเขาถนัดอย่างนั้นเดี๋ยวออยก็ใช่
ป้องจะโง่มากเลย
ไม่พี่ผมยังไม่รู้เลย
อ่ะแล้วไม่รู้มายืนนี่เลยไม่รู้มายืนนี่ดู ไม่อธิบายซ้ำซะแต่ป้องมันได้สิทธิพิเศษหน่อยเพราะมันจดให้
โอ้โหเป็นป่วยเหมือนผมเลย
เซฟห่างฝึกไปบ้างไม่ smooth เลย
เอาอะไรอ่ะพี่หนุ่ยมาแซงผมอีก อยู่ดีก็มาอยู่นะ อย่างนี้
ไอ้ที่กำลังเรียกกูดูแบรนด์ไอ้สัตว์ที่เรียกไปคืออะไรวะ
ก็ได้ เขาเลี้ยงมาจะได้
อ้าวถ้าใครอยากเรื่องร้อยตามโง่ได้เลย ยังไงเราก็ต้องได้ต้องเรียนเขาโง่
เฮ้ย
อย่างชอบอะเก็ต
ยังไม่ได้ครับยังหลอกตัวเองอยู่
การแปลมันไอ้นี่หน่อยลูก
ไม่เกี่ยว
แดงหลอกกลวยแล้วก็แปลให้ดังสิดูดังดูดัง
นี่ ไง
ทำได้หมดเนี่ยรอดู
คนดังสุดยอดเลยเว้ยเนี่ยฮะพี่คิมทำได้เลย เฮ้ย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 
แปล แม่
ชาก
ใช่ ผมอยากแนะนำว่าทำเป็นสองชุดดีกว่ามันได้ทำเร็วเออเพราะว่างั้นเด็กมันยืนรอนานมีลูกบอลสองใบ เนี่ยฝั่งนี้ก็ว่าง ใช้สี่กลวยไม่เหรอ
เนี่ยพี่
เดี๋ยวจับไม่ได้เดี๋ยวจับไม่ได้ว่าใครพลาด
ก็เดี๋ยวผมยืนดูอีกการหนึ่งก็ได้
เนี่ยพี่ทำอย่างนี้สองใบเลยก็ได้พี่
เอาดิกลัวไปตั้งเลย
แต่ไม่ไรนะมึงกูปรึกษาพ่อมึงก่อนกูไม่รัน
เออใช่อีกอย่างไอ้
ถ้าพ่อมึงไม่เอาคือไม่เอา
พวกนี้มันทำช้าได้ไงเดี๋ยวก็ติด
เออพวกนายไม่เกี่ยวอย่าพูด กูคุยกับพ่อมึงถ้าพ่อมึงไม่เอากูไม่เอา
เอ้พี่
กูต้องกูไปที่ปรึกษาเฉยแล้วแต่พ่อมึงถ้าพ่อมึงเอากูเอาพ่อไม่เอากูไม่เอา
โตไม่ยอมหลอกอีกแก โตไม่ยอมใช้ขาซ้ายหลอก
โต้อย่าไปหลอกผีไม่เอานะแห่ไม่เอานะ
เนี่ยดูเนี่ยอย่างเงี้ย
อ้าว
ขาซ้ายหลอกลูกทิ่มข้างทิ่มออกข้างเออ
อ้อย เราไม่ได้ชื่อใครคนนั้นโดน100ถูกไหมแต่เรียกเฉยวอไอ้หน้าเตี๋ยแย่
มันไวไปเอาไม่ต้องไวไปชนกลวยดีเนี่ยจอนคนโตไอ้คนดัง
พี่หนุ่ยป้าตกพอยัง
ไอ้สัตว์ กูเพิ่งเห็นรองเท้าเนี่ย
พี่หนุ่ย
แล้วก็หลอกกลวยหลอกกลวยแล้วก็แปร แปร แล้วไปนี่
ยังไม่ค่อย smooth
ดันเลยแปรดันเลยมา
<laughs> ยังไม่ค่อย smooth กันเลย
แล้วก็ไปยืนแทนที่ดังเนี่ย
เออ
แปรครับ
โตถากซ้ายเลยเออไป ถากสองชั้นเลย <laughs> เอาชั้นเดียวแล้วสองชั้นเลย <laughs> เออชั้นเดียวอย่างนี้พอแล้วไม่เป็นไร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  พี่โอเจ็บขาแน่เลยคุณว่า <laughs> ตอนออกกำลังกายดูรู้เลย เออพอแล้วแหละชั้นเดียวพอแล้วถูกต้อง โอเคไม่ต้องไวเราแค่ให้มันเชยชินพอ
เดี๋ยวผมไปละ
ล็อกเออ ไปอ้อย อ้าย
นั่งร้อยทีเฮ้ยทำตรงๆดิ
โตตั้งไปเร็วรอไปรอบอลเร็ว
โดมาก
เอียงยากเลยเขายัง ทำกันไม่ค่อยได้เอาขาซ้ายหลอก ยังพลาดกันเยอะเลย
เอาเปรียบครับ แถวต้อง
พี่เซฟทำไมไม่ smooth ไปเลยอ่ะพี่เซฟไปชากลับทำไมอ่ะ พี่เซฟไม่ปุ๊บไปเลยอ่ะ เอาจังหวะเดียวพอ น่ะ
ใครต่อยหน้าเราอะ แถวพี่เป็นหน้า
โอ้บอกให้ยกขาอีกขาให้เอาขาจับตั้งแต่มันไม่ได้
อย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไรถือว่าหลอก ใครถนัดหลอกยังไงก็หลอกเอาเลยต้องหลอกถึงครั้งอ่ะ ยังไงก็ต้องหลอกคู่ต่อสู้ โตเริ่มได้แล้ว ถูกต้องออย ใครจะหลอกกี่ชั้นก็ได้แล้วแต่ถนัดเลย
ใครจะโม่ใครจะโม่
โอเค ใครมี skill อะไรโชว์ก็โชว์เลย
เฮ้ย
เราไม่ว่าเราไม่ว่า
เฮ้ย เก่งกันหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ท่าหลอกของเนื้อหมาใช่ไหมฮะ เนื้อหมา ไม่ใช่มันไม่ผ่านอย่างเงี้ย
กวยฟิว
อย่างงี้ไม่ผ่านโดน
ตรงนี้
โอเคตั้งเลยไปให้มันไป ยังไงก็ต้องรออยู่แล้วไปอ้อย
เราสับพี่
<laughs> โตหลอกหนึ่งครั้ง
สับนะสับเฮ้ย
ได้ไม่เป็นไรถือว่าหลอก ให้ฝึกหลอกไอ้ตรงตรงหน่อยตรงตรงตรงหน่อย
เดี๋ยวจะ จับว่ามีดอกมีดอก มีดอกมีดอก
โอเคได้ แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
มีดอก
โอเค
มีดอกมีดอกมีดอกออกข่าวไปแล้วมีดอก
โอ้เจหลายไม่หลอกเลย โอ้แขนเดี้ยงครับแขนเดี้ยงลืมไปแขนเดี้ยง
มีดอก เฮ้ยมีดอก มีดอกมีดอกมีดอก
ไอ้เหี้ยเขามีแต่เนื้อมาไอ้เนมานี่เนื้อหมา
พักก่อนพักก่อนแรงเหนื่อยพักก่อน
อย่าล้ม
นั่งก่อน
มีดอกมีดอกมีดอก
ดีมากรอบต่อไปนะถ้าใครโดนกลวยปี๊ดนะปีเสาเดิมอ่ะเสาดูอ่ะ อย่าให้โดนกลวยนะโดนกลวยปี๊ดนะจ๊ะ รู้จักเป้าปี๊ดอ่ะ
ใช่เกตบอกไม่รู้จัก
เดี๋ยวก็รู้ <laughs> เล่นไปก่อนเดี๋ยวก็รู้ อย่าล้ม
พ่อจะพ่อ วิ่งไปทางเสาอ่ะ
ทีนี้จะดูว่าใครมี skill อะไรบ้างทำเลย
เขาสับได้ ก็ไปกล้าสับอยู่เนี่ย มันมีจังหวะไง ดูนะ ต่อไปจะทำอย่างนี้ สับ อะไรนะต้องฟันเหลืองมาด่ามึง ไอ้ป้องฟันเหลือง
เดี๋ยวก็โดน ไอออยบอกอ่ะ
ปอต้องฟันเหลือง เอาออยยีหมอยเอาออยยีหมอย
ออยฟังข้าวโพดเนี่ย
ไอยีหมอย
เออ
อ่ะปอต้องฟันเหลืองแต่ฟันไอมันคากี่อ่ะ
ก็วันนี้ก็
เจมันเป็นข้าวโพด
คลิปนี้เอาให้นี่ก่อน เดี๋ยวดูคลิปวันหลังต่อไป เดี๋ยวเราจะกลับไปดูที่บ้านแล้วว่าเราได้ชุดอะไรมาเห็นเขาบอกได้อีก5ตัว
ไอ้เหี้ยเจ้า
โอเค ก็เก่งนะทุกคนเขาเก่งขึ้นเยอะ แขนเจ็บมาฝึกต่อน้องเขา
อ้าวโดน
ที่ว่าประตูรับทับมือ ก็ยังกลับมาฝึกต่อ
ปีดอ่ะ พอได้อะ นี่แตกเฉยเลย ได้ว่าใจบอก พี่แต่เอาด้วย เฮ้ย
เหี้ยคนหลอกเลยสัตว์
ยอยอย่างลนอ่ะ
ไอทีสองไอ้เหี้ย
<laughs>
ป้องไมโลไปดิ ไปบอกเลยเจอกล้วยโกโก้เลยอ่ะ นี่ลองทำให้ดูก่อนกินไมโลอ่ะ
<laughs> คนแรกเลยปี๊ด <laughs> โอ้
ไมโลดิไมโลดิ ตัว ไมโล ไมโลไมโลไมโลหนึ่งที
อ้าวอ้าวไมโล
ไม่โตเลย
ไมโล
ไอ้ป้องแต่อยากกินไมโต
กล้วยใครกล้วยทิ้งนิ้วเนี่ย
ไอโต ไมโลดิ
ปลูกต้นกล้วยเหรอ
เออไปให้ไป
เฮ้ยทำไมโลมั่งดีกว่า
เจอโอวัลตินเลยสัตว์
อยากทำไมโลบ้างอ่ะ
โดหน้าดู
ขอบอกขอบ้าง
เออไปได้ไปอย่าให้โดนกลวยโดนกลวยปี๊ดนะ เออ
ไมโลโกเก้
อย่านะลุงต้นมาแล้วเว้ยลุงต้นมาแล้วเว้ยทำไปเล่นไปนะ
ฮะ จิกดู อะไรพี่ เอาไปยืนหลัง
โอเคเอา
ไปยืนหลังเท้าเป็นเปล่า
เขาทำได้เกือบทุกคน โอเคเลยผมก็ เขาทำได้ทุกคนผมก็ไปคลิปนี้ไว้ให้นี่ก่อนแล้วกันครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ โอเค ถึงบ้านแล้วครับเนี่ยก็ได้แบบนี้ไซส์ L อีก พี่ดำมาให้อีก5ตัวนะครับ ก็เมื่อสักครู่ไปฝึกเด็กมา รีบกลับมาเพราะว่าเขาบอกว่ามีคนที่บ้านบอกว่าเขาเอาเสื้อมาให้แล้ว เพิ่มอีก5ตัว เดิมทีมี3มันไม่พอเพราะว่าเด็กม.1 ม.2 ตัวเขาใหญ่ต้องใส่ไซส์ L
ไปละ
ใส่ไซส์เล็กของเด็กไม่ได้
มสอง
ก็พอดี 8คนพอดีก็ยังโอเค
ยาวๆด้วย
ถ้า3ไม่ไหวต้องหาอีก
แล้วโกไข่ แล้วโกไอวี
โอเค ก็
โอไอวีอ่ะ
เป็นโชคดีของ
โอไอ
น้องๆเขานะ1ตัว
วีอ่ะ มีบ้านเด็กน้อย
2 ตัว 3โอเค โอ้
ไม่ไป
ผมมองผิด3ตัวครับเท่ากับเป็น6โอเคก็ยังดีกว่า
บ้าน
ที่เราไม่ได้ ก็ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้เสื้อขอบคุณพี่ดำมากครับที่ให้เสื้อนะครับ ของ MPT นะฮะ ใหม่ๆเลยยังไม่ได้แกะห่อ โอเคขอบคุณครับ